ศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลล่าสุดกำลังร้อนแรงจนแฟนทั่วเอเชียต้องหันมาจับตามอง เมื่อทีมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะสร้างปรากฏการณ์กลับทำสิ่งที่เกินความคาดหมาย ทีม โมเมโมมา หรือที่แฟนๆตั้งชื่อเล่นกันว่า MMK ได้สร้างตำนานหน้าใหม่ของลีกเกาหลี หลังจากรวมพลังของสามสาวสุดโหดอย่าง โมเมสาวไทยที่ย้ายไปค้าแข้งในแดนโสม โมมานักตบต่างชาติพลังมหาศาลจากแอฟริกา และคังโซฮอวีดาวเด่นของเกาหลีผู้เป็นเสาหลักของทีมชาติ สามสาวผสานพลังกันอย่างลงตัวจนในค่ำคืนนั้นพวกเธอสามารถทำแต้มรวมกันได้ถึง เจ็ดสิบสาม คะแนนในแมตช์เดียวบุกไปชนะทีมจ่าฝูง จี เอส แชมป์เก่าถึงบ้าน สามถึงสอง เซตในเกมที่ไม่มีใครลืมได้ บรรยากาศก่อนเกมนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทีม จี เอส ถือเป็นจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ พวกเขาเล่นในสนามเหย้าที่แฟนบอลแน่นขนาด เสียงเชียร์ดังกึกก้องจนแทบไม่ได้ยินเสียงผู้บรรยาย ทุกสายตาจับจ้องไปที่โมเมสาวไทยเพียงคนเดียวในสนามที่ต้องเจอกับทีมระดับตำนานของลีก เธอยิ้มบางๆก่อนจะซ้อมเสิร์ฟครั้งสุดท้ายแล้วมองไปยังเพื่อนร่วมทีมโมมาและคังโซฮอวี แววตาของทั้งสามคนสะท้อนบางอย่างที่เหมือนกัน ความมุ่งมั่นจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ทีมเล็กที่ใครๆเคยมองข้าม เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นเซตแรก จี เอส เปิดเกมด้วยพลังมหาศาล ทั้งการเสิร์ฟที่แม่นและบล็อกที่แน่นหนา แต่โมมาไม่หวั่นเธอกระโดดขึ้นตีลูกแรกด้วยพลังเต็มแขน บอลพุ่งทะลุบล็อกสามคนตกลงพื้นสนามแบบไม่มีใครรับได้ เสียงแฟนบอลฝ่ายทีมเยือนระเบิดขึ้นทันที จากนั้นโมเมก็โชว์เสิร์ฟสปินที่เฉียบคม ทำให้ จี เอส เสียจังหวะหลายครั้ง คังโซฮอวีซึ่งเล่นในตำแหน่งหัวเสาก็ช่วยรักษาความนิ่งของทีมด้วยการเข้าบอลอย่างมีระบบ MMK ค่อยๆ ขยับแต้มขึ้นมาทีละนิดและจบเซตแรกด้วยชัยชนะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง แต่ จี เอส ไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาแก้เกมได้ดีในเซตที่ สอง และ สาม ใช้จุดแข็งเรื่องการตั้งรับและบอลเร็วโต้กลับ ทำให้ทีมของโมเมเริ่มออกอาการล้า โมมาตีติดบล็อกหลายครั้งส่วนโมเมก็เริ่มถูกเพ่งเป้าจากผู้เล่นคู่แข่งที่เสิร์ฟใส่เธออย่างต่อเนื่อง เสียงในสนามเริ่มกลับมาอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอีกครั้ง จี เอส พลิกกลับมานำ สองถึงหนึ่ง เซตแฟนๆ หลายคนเริ่มคิดว่าความหวังของทีมเล็กคงจบลงเท่านี้ แต่ใครจะรู้ว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง ระหว่างพักระหว่างเซตโค้ชของทีม MMK เดินมาพูดเพียงคำสั้นๆกับลูกทีมว่า อย่ากลัวชื่อเสียงของเขาเรามีหัวใจที่ใหญ่กว่า คำพูดนั้นเหมือนจุดไฟให้ทั้งสามสาวลุกขึ้นอีกครั้ง โมเมมองไปยังเพื่อนทั้งสองก่อนพูดว่า ถ้าเราตีทุกลูกด้วยใจเดียวกัน เราจะไม่แพ้ แล้วพวกเธอก็กลับลงสนามในเซตที่สี่ด้วยพลังที่แตกต่างออกไป โมมาเริ่มเปิดเกมด้วยการตีทะลุบล็อกสองครั้งติดคะแนนนำ สี่ถึงศูนย์ อย่างรวดเร็วคังโซฮอวีที่ดูเหมือนจะอ่อนแรงในเซตก่อนกลับมาทำหน้าที่ตัวรับอย่างยอดเยี่ยม เธอพุ่งรับลูกเสิร์ฟของ จี เอส อย่างแม่นยำ ส่งบอลให้เซตเตอร์โยนขึ้นสูงและโมเมก็กระโดดขึ้นตีลูกที่ทั้งแรงและแม่น จนผู้บรรยายเกาหลีถึงกับอุทานว่า อึนจินจองโมเม Thailand Power แฟนบอลในสนามเริ่มปรบมือให้แม้จะเป็นฝั่งตรงข้ามก็ตามเพราะทุกคนเห็นถึงความมุ่งมั่นของเธออย่างแท้จริง เซตที่ สี่ MMK เอาชนะได้อย่างเหนือชั้น ยี่สิบห้าถึงสิบแปด สกอร์กลับมาเสมอ สองถึงสอง ทำให้เกมต้องเข้าสู่เซตตัดสินซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่กดดันที่สุดขององค์การแข่งขัน เสียงเชียร์ทั้งสองฝั่งดังสนั่นจนแทบไม่รู้ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดเมื่อไหร่ เซตสุดท้ายเริ่มต้นด้วยความสูสี จี เอส เปิดเกมแรงแต่ MMK ไม่ยอมแพ้โมเมและโมมาผลัดกันยิงลูกหนักใส่คู่แข่ง เสียงลูกบอลกระทบพื้นดังสะท้อนไปทั่วสนาม ในขณะที่คังโซฮอวีก็คอยประคองเกมรับไม่ให้พลาดง่ายๆทุกแต้มที่ได้มานั้นล้วนมาจากความสามัคคีและแรงใจของทั้งทีม สกอร์ขยับขึ้น สิบสามถึงสิบสาม แล้วโมมาเสิร์ฟลูกที่เต็มไปด้วยพลัง จี เอส รับพลาดบอลลอยกลับเข้ามาในแดน MMK โมเมวิ่งเข้ามาเร็วและตบเต็มแขน เสียงดัง ปัง ก่อนบอลจะตกลงพื้นฝั่งตรงข้ามอย่างไม่มีใครแตะได้ เหลือแต้มเดียวว่าจะปิดเกม โค้ช จี เอส ขอเวลานอกเพื่อพยายามหยุดความร้อนแรงของทีมเยือน แต่ดูเหมือนจะไม่ทันเมื่อกลับเข้าสนามโมเมยิ้มให้เพื่อนร่วมทีมก่อนจะส่งสัญญาณว่าจะปิดแมตช์นี้ให้ได้ โมมาส่งเสียงเชียร์ไปเลย เซตเตอร์โยนบอลสูงขึ้นกลางสนามโมเมกระโดดขึ้นสูงสุดแล้วตบลูกสุดท้ายทะลุบล็อกสองคนลงไปอย่างแม่นยำ บอลตกพื้นพอดีเสียงนกหวีดดังปิดเกมในทันที MMK ชนะ สามถึงสอง เซตอย่างเหลือเชื่อตัวเลขสุดท้ายบนสกอร์บอร์ดสะท้อนความจริงที่แทบไม่มีใครเชื่อ โมเมทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้มโมมา ยี่สิบห้า แต้ม และคังโซฮอวี ยี่สิบเอ็ด แต้มรวมกันทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม แต้ม ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของทีมในฤดูกาลนี้และกลายเป็นหนึ่งในเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ หลังจบเกมแฟนบอลเกาหลีจำนวนมากถึงกับลุกขึ้นปรบมือให้ แม้ทีมของพวกเขาจะแพ้ก็ตามเพราะสิ่งที่เห็นในสนามไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีมหนึ่งเหนืออีกทีมหนึ่ง แต่คือการได้เห็นความงดงามขององค์การร่วมแรงร่วมใจ ความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในกันแอละกันโมเมก้มลงคำนับผู้ชมก่อนจะเดินไปกอดเพื่อนร่วมทีมทั้งสอง น้ำตาของเธอไหลออกมาท่ามกลางรอยยิ้มแห่งความสุข เพราะรู้ว่าคืนนี้พวกเธอได้สร้างเรื่องราวที่คนทั้งลีกจะไม่มีวันลืม สื่อเกาหลีพาดหัวข่าวในเช้าวันถัดมาว่า ทีมเล็กแต่ใจใหญ่ โมเมโมมาคังโซฮอวีเขย่าวอลเลย์ลีก ขณะที่สื่อไทยก็รายงานข่าวอย่างภาคภูมิใจ แฟนๆ ในไทยต่างแชร์คลิปโมเมตบลูกสุดท้ายพร้อมคำว่า ภูมิใจใน Thailand Power แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม MMK ยิ่งใหญ่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งไทยและเกาหลีในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเบื้องหลังของมันคือการฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดหลายเดือน โมเมเล่าว่าเธอต้องซ้อมตีลูกกว่า ห้าร้อย ครั้งต่อวันเพื่อให้จังหวะเข้ากับเซตเตอร์ของทีม ในขณะที่โมมาก็ต้องปรับตัวกับระบบเกมของลีกเกาหลีที่เน้นความเร็วและความแม่นยำ ส่วนคังโซฮอวีในฐานะเจ้าของสนาม ต้องรับแรงกดดันจากทั้งแฟนบอลและสื่อมวลชน แต่พวกเธอก็เลือกจะไม่ยอมแพ้เพราะเชื่อว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญกว่าชื่อเสียงส่วนตัว ในวันถัดมามีภาพไวรัลที่แฟนคลับถ่ายไว้ได้ เป็นภาพโมเมเดินออกจากสนามโดยมีเด็กเกาหลีคนหนึ่งยื่นป้ายกระดาษเขียนด้วยภาษาไทยว่า โมเมหนูอยากเก่งแบบพี่ เธอยิ้มและยกมือแตะหัวเด็กคนนั้น ภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์และกลายเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจจากนักกีฬาต่างชาติที่มาสร้างชื่อในลีกต่างแดน เมื่อสื่อสัมภาษณ์โมเมหลังเกมเธอกล่าวอย่างถ่อมตัวว่า ฉันไม่ได้เก่งที่สุดในทีมแต่เราชนะเพราะเราเชื่อใจกันทุกคนเล่นด้วยหัวใจไม่ใช่แค่แรงกาย คำพูดนั้นสะท้อนถึงแนวคิดของทีม MMK ที่ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงแต่เน้นความสามัคคี ทำให้แฟนแฟนทั้งไทยและเกาหลีต่างชื่นชมในทัศนคติของเธอ หลังจากเกมนั้นทีม MMK ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสองของตารางลีก เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่สามารถแซงทีมใหญ่อย่าง จี เอส ได้สำเร็จ ผู้บริหารทีมถึงกับกล่าวในแถลงข่าวว่า นี่ไม่ใช่ชัยชนะธรรมดาแต่มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของทีมเรา ขณะที่โค้ชก็พูดว่า เมื่อคุณมีผู้เล่นที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะถูกมองข้ามคุณจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ เสียงชื่นชมจากทั่วเอเชียหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด YouTube ช่องกีฬาเกาหลีลงคลิปไฮไลท์เกมนี้มียอดวิวทะลุ ห้า ล้านในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความสัมพันธ์ของแฟนบอลไทยและเกาหลีก็แน่นแฟ้นขึ้น หลายคนเริ่มพูดถึงไทยสปิริตที่สะท้อนออกมาผ่านการเล่นของโมเม ในสัปดาห์ถัดมาสื่อญี่ปุ่นและจีนยังรายงานถึงปรากฏการณ์นี้ โดยยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่สุดของฤดูกาลเอเชีย ที่เต็มไปด้วยพลังความดราม่าและแรงบันดาลใจจนบางคนถึงกับเรียกเกมนี้ว่า The Miracle of Seoul หรือปาฏิหาริย์แห่งโซล เพราะทีมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะชนะกลับทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมาย แต่สำหรับโมเมเธอไม่อยากให้ใครเรียกมันว่าปาฏิหาริย์ เธอบอกว่าปาฏิหาริย์เกิดจากความพยายาม ทุกเหงื่อที่หลั่งออกมาในสนามฝึกซ้อม ทุกการล้มและลุกขึ้นสู้มันคือเส้นทางที่ทำให้ทีมมาถึงวันนี้ เธอยังกล่าวขอบคุณแฟนบอลไทยที่คอยให้กำลังใจตลอดเวลา แม้อยู่ไกลจากบ้านก็ตาม เมื่อฤดูกาลดำเนินต่อไปทีม MMK ยังคงรักษาฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โมเมและโมมากลายเป็นดูโอต่างชาติที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในลีก ส่วนคังโซฮอวีก็กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลเกาหลี เธอกล่าวในรายการโทรทัศน์ว่า ฉันดีใจที่ได้เล่นกับเพื่อนต่างชาติที่เต็มไปด้วยพลังบวก พวกเธอทำให้ฉันรักในกีฬานี้มากขึ้น ทุกครั้งที่ทีมลงสนามตอนนี้เสียงเชียร์ MMK Fighting จะดังลั่นทั่วสนามเป็นเสียงที่รวมทั้งแฟนเกาหลีและแฟนไทยเข้าด้วยกันโดยไม่มีเส้นแบ่งชาติอีกต่อไป เกมนั้นไม่เพียงเปลี่ยนตารางคะแนนของลีก แต่มันเปลี่ยนความรู้สึกของผู้คนที่เชื่อว่าความพยายามและหัวใจสามารถเอาชนะทุกอย่างได้ เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนยังพูดถึงค่ำคืนนั้นที่ทีม MMK ทำ เจ็ดสิบสาม แต้มได้ในเกมเดียวและเอาชนะจ่าฝูง จี เอส ถึงบ้านเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือชัยชนะในสนาม แต่มันคือเรื่องของแรงศรัทธาความสามัคคีและความฝันที่กลายเป็นจริงเสียงของแฟนบอลที่ตะโกนชื่อ โมเมโมมาคังโซฮวี ยังคงดังก้องในใจของทุกคนที่ได้ดูเกมนั้น ไม่มีใครรู้ว่าฤดูกาลนี้จะจบลงอย่างไร ทีม MMK จะได้แชมป์หรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือพวกเธอได้สร้างตำนานไว้แล้ว ตำนานของทีมเล็กที่หัวใจใหญ่เกินตัว ตำนานของมิตรภาพระหว่างนักกีฬาต่างชาติและเจ้าบ้าน และตำนานของสาวไทยผู้กล้าเผชิญความท้าทายในต่างแดนจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งเอเชีย